ต่อเนื่องเลยคุณผู้ชมคะจากผู้ประกอบการภาคธุรกิจนะคะจะพามาดูนักเศรษฐศาสตร์การเงินกันบ้างค่ะสิ่งที่คาดหวังนะคะถ้าเราไปดูนโยบายแต่ละพรรคการเมืองโดยเฉพาะนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยจะเห็นเสียงสะท้อนจากนักเศรษฐศาสตร์เขาก็มองเหมือนกันว่านโยบายโดยเฉพาะประเด็นประชานิยมเนี่ยนักการเมืองพรรคการเมืองที่ออกมาหาเสียงจะใช้เงินส่วนไหนในการ
อืม
support หรือว่าดำเนินนโยบายให้เป็นไปตามเป้าหมายได้จริงและไม่กระทบภาระการเงินการคลังของประเทศขณะเดียวกันนะคะนโยบายประชานิยมคุณทำได้จริงมากน้อยขนาดไหนก็ต้องมาดูด้วยว่าทุกนโยบายตอบโจทย์กลุ่มฐานรากมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าถือเป็นอีกหนึ่งกลุ่มสำคัญและก็เป็นกลุ่มเปราะบางที่ยังคงมีปัญหาโดยเฉพาะถ้าไปดูสัดส่วนหนี้ครัวเรือนของบ้านเรานะคะเป็นปัญหาใหญ่ที่ยังแก้ไม่ตกลองฟังมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ดูค่ะ
ครับ อืม
สิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์ต้องการนะครับในการที่จะให้เศรษฐกิจไทยเติบโตได้อย่างยั่งยืนก็คือการที่พยายามที่จะเร่งการลงทุน อย่าลืมนะครับว่าเศรษฐกิจไทยเติบโตได้เนี่ยควรจะมีโอกาสที่จะมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ในอดีตที่ผ่านมามีหลายครั้งครับที่ไปไม่ถึง และอย่าลืมว่าต่อไปในอนาคตเราเจอปัญหาขาดแคลนแรงงานปัญหาเชิงโครงสร้างสังคมสูงอายุมากมาย มองต่อแบบนี้เราก็อยากจะเห็นการลงทุนเรื่องของนวัตกรรมที่เป็นเรื่องของจริงนะครับที่จะสามารถขับเคลื่อนได้เรื่องของการท่องเที่ยวเน้นในเรื่องของคุณภาพมากกว่าปริมาณนะครับเราอยากจะเห็นการขับเคลื่อนที่มีมิติที่เห็นการกระจายของเม็ดเงินไปสู่ระดับล่างจริงๆหลายปีที่ผ่านมาเราเห็นการเติบโตของเศรษฐกิจไทยที่แม้ว่าจะเติบโตได้แต่ว่าจะกระจุกตัวในธุรกิจขนาดใหญ่ในเรื่องของเมืองท่องเที่ยวเป็นหลักอยากจะเห็นในการพัฒนาเรื่องของ เอส เอ็ม อี การช่วยเหลือในเรื่องของมาตรการทางการเงินนะครับช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อยนะครับตรงนั้นน่าจะเป็นโอกาสในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยด้วยเรื่องของสวัสดิการตรงนั้นก็เป็นโอกาสสำคัญครับเพียงแต่ว่าหลายพรรคการเมืองก็เน้นอยู่แล้วเรื่องของสวัสดิการเพียงแต่ว่ามองต่อไปเราอยากจะเห็นคนที่ได้รับสวัสดิการเหล่านั้นคนที่ต้องการจริงๆได้รับนะฮะแต่มองต่อไปเนี่ยคนที่ได้รับเพียงพอแล้วอยากจะให้เกิดการทำงานนะครับแลกเปลี่ยนในจุดนี้สร้างโอกาสในการทำธุรกิจต่างๆหรือว่าเกิดรายได้ให้กับชุมชนมากขึ้นตรงนั้นน่าจะมองเป็นโอกาสสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะครับ
ปัญหาระยะสั้นเนี่ยก็คือเรื่องของการฟื้นตัวเศรษฐกิจใช่ไหมครับเพราะว่า เศรษฐกิจไทยเนี่ยเจอปัญหามาเป็นเวลานานปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับพวกกลุ่ม เอส เอ็ม อี ปัญหาหนี้ของภาคครัวเรือนปัญหาการฟื้นตัวเศรษฐกิจที่ได้ต่ำกว่าศักยภาพมาเป็นเวลานานเนี่ยก็เป็นปัญหาที่ที่ค่อนข้างสำคัญนะครับนั่นคือปัญหาระยะสั้นนะครับแล้วก็ประกอบกับปัญหาข้างนอกนะครับสถานการณ์ข้างนอกที่มีความไม่แน่นอนที่ค่อนข้างสูงนะครับงั้นรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยก็ต้องเข้ามารีบบริหารจัดการให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับว่ามันต้องเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นเป็นสำคัญนะครับนอกจากปัญหาระยะสั้นเนี่ยผมว่าประเทศไทยเจอปัญหาโครงสร้างปัญหาระยะยาวเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างประชากรเราโตช้านะครับความสามารถในการแข่งขันการแข่งขันนะครับเราไม่ใช่ประเทศที่ดึงดูดการลงทุนอีกต่อไปคำถามสำคัญคือมันไม่ใช่แค่ระยะสั้นอย่างเดียวปัญหาระยะยาวด้วยนะครับว่าทำยังไงให้เราเป็นที่น่าสนใจคนอยากมาลงทุนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเราก็จะเป็นประเทศที่โตช้าเศรษฐกิจก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะทำให้เกิดทั้งปัญหา ภาพใหญ่นะครับก็คือเราไม่ relevant คือเราไม่ไม่ไม่ได้เป็นประเทศที่สำคัญในภูมิภาคต่อไปนะครับในปัญหาข้างในก็คือโอกาสที่มันสร้างขึ้นเนี่ยมันจะมีน้อยลงเรื่อยๆนะครับการขยับในแง่ของชนชั้นทางเศรษฐกิจและชนชั้นทางสังคมเนี่ยเกิดขึ้นได้น้อยเพราะโอกาสมันมีน้อยลงเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำความมั่นคงทางเศรษฐกิจและก็สังคมต่อไปนั่นปัญหาเต็มไปหมดเลยครับ
การดูแลกลุ่มเปราะบางยังเป็นเรื่องสำคัญนะครับ กลุ่มเปราะบางเนี่ยก็คือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยกับกลุ่ม เอส เอ็ม อี ซึ่งยังฟื้นตัวกลับมาจากโควิดได้ไม่หมด การช่วยเหลือมาได้สองแบบนะครับ ทั้งด้านด้านรายได้และด้านรายจ่ายแหละ ด้านรายจ่ายเนี่ยคือการลดต้นทุนนะครับ หรือว่าการช่วยพยุงค่าใช้จ่าย ผมว่ามาตรการเหล่านี้ยังมีความจำเป็นต่อไป แล้วก็มาตรการดูแลทางด้านการเงินของกลุ่มเปราะบางเนี่ยทั้งกลุ่มมีรายได้น้อยและกลุ่ม เอส เอ็ม อี เนี่ยผมคิดว่ายังมีความจำเป็นต่อไป แต่ว่าขึ้นอยู่กับเฉพาะรายแหละนะครับว่าคนไหนที่ที่ที่อยากจะทำธุรกิจต่อแล้วก็เผชิญความยากลำบากจริง
เนี่ยค่ะ กลุ่มเปราะบาง ผู้มีรายได้น้อย ต้องเพิ่มนโยบายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตอบโจทย์ค่าครองชีพในยุคนี้นะคะที่ทุกอย่างมันเป็นขาขึ้นมาจากทิศทางของเงินเฟ้อด้วยค่ะ
อืม ครับ